สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเยี่ยมชมสิ่งที่น่าสนใจภายในอาณาเขตที่พักบนดอยของผมครับ เริ่มต้นด้วยต้นกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้าผลสีเขียวมีอยู่ต้นเดียวตามที่เห็นนี่เลยครับ และนี่ครับแผงโซลาร์เซลล์คือพลังงานไฟฟ้าสำคัญจากแสงอาทิตย์ที่ใช้กันทุกวันบนดอยที่ผมอาศัยครับ สภาพอากาศบริเวณพื้นที่โดยรอบแดดออกดีมาก วันนี้ไม่น่าจะมีฝนตกนะครับ ท้องฟ้าสดใสมองเห็นทิวเขาประเทศพม่าฝั่งตรงข้ามได้อย่างชัดเจนครับ ส่วนบ่อสี่เหลี่ยมพลาสติกสีดำคือบ่อเลี้ยงปลาและถัดมาคือโรงจอดรถครับ ต้นไม้ก็จะเยอะเพราะอยู่ท่ามกลางหุบเขาลำเนาไพรแสงแดดก็ยากที่จะสาดส่องได้อย่างทั่วถึงครับ สถานที่สำคัญศักดิ์สิทธิ์ที่สุดศาลตายายครับ สาธุ ขอให้ท่านผู้ชมแฟนเพจของผมร่ำรวยมีความสุขครับ ไหว้ศาลตายายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะพามาชมป่าไม้นะครับผมพร้อมต้นหญ้าสีเขียว พูดแล้วก็เด็ดขึ้นมาให้ดูกันเลยนะครับ นี่ครับต้นหญ้าสีเขียว แล้วก็ไปสัมผัสกับหมู่มวลไม้ที่ขึ้นตามป่ากันเลยครับ ป่าไม้เขียวสดใสร่มเย็นมากเลยครับ ผืนป่าแห่งนี้ที่ผมอาศัยอยู่เป็นป่าอุทยานทรัพยากร แหล่งอาหารที่สำคัญของสัตว์และชาวบ้าน ผู้คนที่หล่อเลี้ยงชีวิตมาอย่างช้านาน ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษจนถึงปัจจุบัน เต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่หลากหลายสายพันธุ์ครับ ป่าแห่งนี้ตั้งอยู่ที่บ้านแม่สวยอูจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ มีเสียงนกร้องประสานเสียงดังระงมก้องป่าตลอดเวลา สร้างเสียงดนตรีธรรมชาติช่วยบำบัดจิตใจได้ดีมากเลยนะครับ ท่านผู้ชมได้ยินเสียงนกร้องกันไหมครับ ป่าแห่งนี้ไม่ได้มีสิ่งมีชีวิตแค่นกเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีสัตว์ป่าชนิดอื่นอาศัยอยู่ เช่น อีเห็น ฟาน หมูป่า แมวป่า ไก่ป่า และเลียงผาครับ แน่นอนครับ เมื่อมีสัตว์ป่าประเภทนี้ก็ต้องมีนายพรานออกล่าสัตว์ เป็นธรรมดาปกติของชาวบ้านที่นี่ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปชมพันไม้กันต่อเลยครับ ต้นหวายครับ มีหนามคมๆ ท่านผู้ชมคงพอรู้จักเคยเห็นกันนะครับ ถ้าโดนตำที่มือเข้าไปมีหวังร้องโอยได้เลยนะครับ เพราะเจ็บปวดมาก ใครที่เคยโดนตำจะรับรู้ถึงความเจ็บปวดนั้นได้ดีครับ หน่ออ่อนหวายกินได้อร่อยด้วย ส่วนนี่ยอดกล้วยไม้ป่าพาสดใส ดอกไม้ป่าสีม่วงหอมชื่นใจ ดอกอะไรใครรู้ช่วยบอกที เดินมาต่ออีกสักนิดแล้วก็หยุด ที่ต้นอ่อนดีบุกอันอ่อนไหว มาถึงแล้วก็ลองก้มลงไป อยู่ใต้ต้นใต้ใบดีบุกเอย ออกมาจากป่าก็มาเจอกับมอเตอร์ไซค์ Honda Wave รุ่น CZ 110i มอเตอร์ไซค์คู่ใจคันเก่าๆของผมครับ ว่าแล้วผมก็ขึ้นนั่งคร่อมโชว์ให้ดูเลยครับ
แงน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 
มานั่งซ้อนท้ายด้วยกันครับ ยังแกร่งแข็งแรงดี ขับกลับเชียงใหม่ได้สบายๆเลยครับ เสร็จจากมอเตอร์ไซค์ก็มาเจอกับสิ่งมีชีวิตที่มีเยื่อใย
มันคืออะไร
มันคือแมงมุมขยุ้มหลังคาครับ ตัวใหญ่มากๆเลยครับ
โอ้โห ตัวใหญ่จริงๆด้วย
ผมขออนุญาตนั่งพักลงตรงพงหญ้าครู่หนึ่งนะครับ อยู่ถัดออกไปไม่ไกล ลุกขึ้นแล้วเดินไปอีกนิด ไม่ถึง 10 ก้าวจะพบกับแหล่งน้ำลำธารห้วยเล็กๆ มีน้ำไหลตลอดเวลาที่ไหลมาจากตาน้ำบนยอดเขาสูง ชาวบ้านที่นี่จะเรียกว่าห้วยผาจองครับ วันนี้น้ำไหลน้อยไม่ค่อยแรง แต่น้ำใสไหลเย็นมากครับ กล้วยน้ำว้า ภาษาเหนือเรียกว่ากล้วยไต้ ไว้ให้น้องๆพลทหารกินเพิ่มพลังกันครับ แต่ตอนนี้ยังกินไม่ได้นะครับ เพราะยังไม่สุกครับ นี่ครับ ราวบาเดี่ยวเอาไว้ดึงข้อ ว่าแล้วก็ไปลองดึงกันเลยครับ
อึบอึบอึบ
ไม่เอาแล้วครับ เดินเข้าบ้านดีกว่า เดินมาถึงแล้วครับ และนี่ครับโฮมสเตย์บนดอยของผม มามาครับทุกคน ตามผมเข้ามาดูข้างในโฮมสเตย์กัน เปิดประตูก่อนเลยครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ภายนอกตัวบ้านสร้างจากไม้ไผ่ทาด้วยสีเขียวเหนียวซับ หลังคาสังกะสีทรงสามเหลี่ยมกะทัดรัด มุมซ้ายมือหน้าบ้านก็จะปลูกไม้ประดับสารพัด ไม้ประดับที่ผมรู้จักก็จะมีนางกวักอย่างเดียว นอกนั้นไม่รู้จักครับ ใครรู้จักคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นกล้วยไม้ป่านะครับ ใช่ไหมครับทุกคน อันนี้แหละครับที่ผมไม่รู้จัก ไม่แน่ใจใช่ว่านสาวน้อยปะแป้งหรือเปล่าครับ ส่วนต้นไม้สูงใหญ่ต้นนี้น่าจะมีอายุหลายปี ขึ้นอยู่ตรงหน้าบ้านผมทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยครับ บนหลังคาที่มีพลาสติกผืนใหญ่สีดำคลุมอยู่นั้น เพื่อนิรภัยอีกชั้น กันน้ำฝนรั่วซึมเข้าห้องครับ ตัวบ้านยกพื้นด้วยเสาปูนสี่ต้น รับประกันความคงทนอยู่ได้สองคนสบายๆ ครับ เดินมาหยุดตรงหัวกระไดบ้านถอดรองเท้า พร้อมก้าวเข้าบ้านอย่างไวครับ มาๆ ครับ เรียนเชิญทุกท่านเลยครับ รู้สึกว่าแสงสว่างยังไม่เพียงพอ ก็เปิดไฟต่อสว่างพอไหมครับ ภายในบ้านดีไซน์ด้วยวัสดุเหลือใช้นำมารีไซเคิล มีทั้งฟิวเจอร์บอร์ด ป้ายไวนิล ผ้าห่มเก่าๆ ตามที่เห็นเลยครับ ข้าวของเครื่องใช้อาจจะวางกระจัดกระจาย เรียงรายไม่ค่อยเป็นระเบียบ ก็ขออภัยด้วยนะครับ บรรยากาศสภาพบ้านทหารชายแดน ใช่ว่าจะหาชมกันได้แบบนี้ง่ายๆ นะครับ ผมเชื่อว่าคงเป็นครั้งแรกของใครหลายๆ คนที่เคยชมเคยเห็นครับ ส่วนนี่ครับที่บรรทมของผม เต็นท์แคมปิ้งขนาดนอนได้สองคน เชิญเข้ามาชมได้เลยครับ เปิดเข้าไปดูข้างในก็ไม่หรูหราอะไรมากมาย ก็มีแค่ผ้าห่มกับที่นอนปิกนิก พร้อมหมอนหนึ่งใบ เหมือนที่นอนปกติทั่วๆ ไปเลยครับ แต่บอกได้เลยจากใจว่านอนอบอุ่นมากๆ ครับ ตรงหัวนอนผมก็จะมีหนังสือสวดมนต์ธรรมจักรที่ผมสวดเพื่อความเป็นสิริมงคลทุกคืนก่อนนอนครับ ชีวิตทหารจนๆ ชายแดนแบบผม มีบ้านหลังนี้ไว้ซุกหัวนอน บังแดดบังลม ก็สุขแสนอภิรมย์แล้วครับ ทักทายก่อนส่งท้ายด้วยลูกกลิ้งออกกำลังกายครับ
อึบอึบอึบ
เบิร์นไขมันหน้าท้องได้ดีมาก สุดยอดครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ